ที่จังหวัดชัยภูมิ ตำรวจชัยภูมิแถลงข่าวรวบขบวนการขนไม้พยุงรายใหญ่พร้อมอาวุธปืนกัญชายาบ้ากว่า แปดพัน เม็ดเตรียมขยายผลล่าตัวการใหญ่ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พันตำรวจเอกไพโรจน์บุญเต็งรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิและสภ.แก้งคร้อกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดชัยภูมิเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายปกครองจังหวัดชัยภูมิร่วมกันสนธิกำลังและเปิดแถลงผลการปฏิบัติการติดตามจับกลุ่มกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดและขบวนการมอดไม้รายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิรวบผู้ต้องหาทั้งหมดรวมสามรายในเขตท้องที่สภ.เมืองชัยภูมิและสภ.แก้งคร้อซึ่งมีการวางแผนติดตามขยายผลจนสามารถจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดและสามารถยึดรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบนหกแปดสามเก้าจังหวัดชัยภูมิพร้อมผู้ต้องหาสองสามีภรรยาคือนายอนบนาคพงศ์อายุ สี่สิบสาม ปีและนางสายใจนาคพงศ์อายุ สามสิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิในฐานความผิดพากันลักลอบขนไม้พยุงมาเต็มคันรถรวมกว่า ยี่สิบแปด ท่อนพร้อมทั้งกัญชาอุปกรณ์การเสพและยาบ้าไว้ในครอบครองรวมกว่า แปดสิบ เม็ดอาวุธปืนลูกซองยาว ห้า นัดพร้อมเครื่องกระสุนครบมือซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองรับสารภาพว่ารับจ้างลักลอบขนไม้พยุงไปแลกกับยาบ้ามาจำหน่ายต่ออีกทอดหนึ่งให้กับกลุ่มขบวนการค้ายาบ้าชาวเวียดนามและมีเครือข่ายผู้ค้ายาบ้ารายใหญ่ในเขตอำเภอภูเขียวและอำเภอแก้งคร้อจึงขยายผลติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาบ้ารายใหญ่ได้อีกหนึ่งรายคือนางสุกัญญาศรีถาวรอายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ สอง ตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิที่กำลังลำเลียงยาบ้าล็อตใหญ่กว่า แปดพัน เม็ดมาส่งให้ลูกค้าในพื้นที่อำเภอแก้งคร้อจึงวางแผนจับกลุ่มเพิ่มได้อีกหนึ่งรายและผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าขนยาบ้ามาแลกกับไม้พยุงส่งต่อให้นายทุนในแถบภาคเหนือและนำยาบ้ามาส่งขายให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิซึ่งมีทั้งเด็กและเยาวชนในพื้นที่เป็นจำนวนมากก่อนที่จะมาถูกเจ้าที่ตำรวจจับกลุ่มได้ครั้งนี้ซึ่งทางเจ้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจชัยภูมิจะได้เร่งขยายผลติดตามจับกลุ่มกลุ่มนายทุนเครือข่ายชาวเวียดนามที่เหลืออีกทั้งหมดต่อไปซึ่งล่าสุดทางเจ้าที่ตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วแต่มีการไหวตัวทันรีบหลบหนีไปก่อนก่อนที่เจ้าที่จะไปถึงและอยู่ระหว่างการเร่งออกติดตามของเจ้าที่อยู่ในขณะนี้ด้วยเช่นกันและคาดว่าจะสามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีเพิ่มเติมได้ในเร็วๆนี้อีกด้วยพรนันท์พันเชื้อรายงาน